ขายที่ดิน 117 ตารางวา แปลงสวยมาก ติดสำนักปู่ตรงวาจาสิทธิ์ ขายแค่ 1,900,000 บาทเท่านั้นเองครับ อยู่ใกล้พุทธมณฑลสาย 4 และพุทธมณฑลสาย 3 ถนนอักษะ เลียบคลองทวีวัฒนา ตลาดธนบุรีสนามหลวง 2 ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นี่คือที่ดินแปลงสวย ติดกับสำนัก ปู่ตรงวาจาสิทธิ์ ที่ดินแปลงสวยมาก แปลงนี้เลยจ้ะ ติดกับแนวปูน ถนนทางเข้าออกก็ดีมากเลยนะ เหมาะที่จะสร้างบ้านหรือว่า ทำสำนักงานก็ได้ วันนี้ผมช้างพาท่านมาชมที่ดินแปลงสวยมากๆเลยนะครับ ติดกับสำนัก ปู่ตรงวาจาสิทธิ์ พุทธมณฑลสาย4หรือจะเลียบคลองทวีก็ได้ นี่ครับที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เป็นที่ที่เหมาะกับการ ปลูกสร้างบ้าน หรือว่าอาคารสำนักงานก็ได้นะครับ นี่ครับติดกับแนวปูนของสำนักปู่ตรงวาจาสิทธิ์เลยนะครับ เนื้อที่ดินก็คือ117ตารางวา ขายแค่ 1,900,000 บาทเท่านั้นนะครับ ทางเข้าออกก็สะดวกสบายถนนกว้างนะถนนปูนด้วย มีน้ำมีไฟ สาธารณูปโภคครบนะครับ แปลงที่ดินเนี่ย น่าจะสูงเท่ากับถนนเลยนะครับ คงจะไม่ต้องถมมากมาย หน้ากว้างประมาณ10กว่าเมตรนะครับ เนื้อที่117ตารางวา นี่นะครับบรรยากาศรอบๆ ตรงนี้ก็ไปออกพุทธมณฑลสาย4ใกล้นิดเดียวเองนะครับ จะออกสาย3ก็ได้หรือเลียบคลองทวีพัฒนาก็ได้ หรือจะเป็นเส้นอุทยานก็เดินทางสะดวกนะครับ ติดต่อผมช้าง 0888861777 ครับ